สวัสดีค่ะทุกคนหลังจากที่เราได้กล้องวงจรปิดไปแล้วนะคะ เราก็จะทำการเสียบปลั๊กนะคะ คู่กับตัวเครื่องนะ พอหลังจากเสียบปลั๊กปุ๊บเนี่ย เขาจะมีไฟขึ้นนะคะ แบบนี้ ก็คือกล้องใช้งานได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งนะคะ ไฟจะดับ หลังจากนั้นค่ะ เราจะมาสแกนแอปพลิเคชันนะคะ ที่อยู่ในกล่องของกล้องกันนะคะ เราจะใช้สแกนเพื่อติดตั้งแอปนะคะ สำหรับใครที่ไม่รู้วิธีการสแกนยังไง หรือว่ายังไม่ได้ติดตั้งแอปสแกนนะคะ แนะนำง่ายๆนะคะ ว่าให้เข้าไปที่ LINE นะคะ แล้วก็ QR code นะ เราก็สแกนแบบนี้ได้เลย เสร็จแล้วเราจะเจอเป็นเว็บไซต์นะคะ นี้เลย กดคลิกไปเลยค่ะ ทีนี้มันจะมีเป็นแบบนี้ให้นะคะ มันขึ้นมาแล้วเรากดติดตั้งได้เลยค่ะ แล้วก็รอสักครู่นะคะ หลังจากที่โหลดแอปเสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะมาอยู่ตรงนี้นะ จะเป็นหน้าตาแบบนี้ โอเค พอเข้ามาปุ๊บเนี่ย เขาก็จะบอกว่าให้เราเข้าสู่ระบบอีเมลหรือหมายเลขโทรศัพท์ แนะนำเป็นหมายเลขโทรศัพท์ก็ได้นะคะ เราก็เข้าตามขั้นตอนเลยค่ะ ทีนี้เขาก็จะส่งรหัสไปที่โทรศัพท์ของเรานะคะ แล้วก็ใส่รหัส กดไปที่รับรหัสยืนยันเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ เขาก็จะให้เราทำตาม แล้วก็ทำตามเลย เขาหลังจากใส่รหัสยืนยันแล้วเขาจะให้เราใส่รหัสผ่านนะคะ อันนี้เราก็ตั้งค่ารหัสผ่านได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็เรียบร้อยค่ะ ตั้งค่าสำเร็จ ต่อไปเราจะไปติดตั้งกล้องค่ะ ก่อนที่เราจะติดตั้งกล้องนะคะ แนะนำว่าให้กดปุ่มรีเซ็ตตรงนี้ค้างไว้ก่อนนะคะ ประมาณ 3 วิ 1 2 3 แล้วก็ปล่อยค่ะ โอเค เดี๋ยวรอเขา หมุนสักครู่นะ เรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้คือการรีเซ็ตกล้องก่อนติดตั้งนะคะ ทีนี้เราก็จะไปเพิ่มกล้องค่ะ ระหว่างติดตั้งนะคะ เขาจะให้เราเปิดบลูทูธแล้วก็เปิด Wi-Fi นะคะ หลังจากที่เราเปิดบลูทูธแล้วก็เปิด Wi-Fi แล้วให้ลูกค้าสังเกตดูนะคะ นี่เลยตัวนี้คือรหัส ID ของกล้องเรา 7874 เห็นไหมคะ พอเปิดปุ๊บเนี่ย ตัวนี้มันจะขึ้นมาอัตโนมัติเลยค่ะ ลูกค้าแทบไม่ต้องทำอะไรเลย เดี๋ยวจะลองออกจากแอปแล้วก็เข้าใหม่ให้ดูนะ เนี่ยค่ะ บวกเพิ่มไปปุ๊บ เนี่ยค่ะ เขาจะขึ้นมาให้เราอัตโนมัติเลย ถ้าเราเปิด Wi-Fi เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เปิดบลูทูธเรียบร้อยแล้ว กดเชื่อมเลยค่ะ ใส่เปลี่ยนรหัส เปลี่ยน Wi-Fi นะคะ ให้เปลี่ยนเป็น 2.4G เท่านั้นนะคะ ทุกคนจะมีติดตัวมาที่บ้านอยู่แล้ว แล้วก็ใส่รหัสผ่านไปค่ะ เสร็จแล้วก็ ต่อไปค่ะทีนี้รอสักครู่หนึ่งนะคะ ให้เขาครบ100ง่ายมากเลยค่ะวิธีการนี้ เสร็จแล้วค่ะ
Wireless settings, please wait.
นี่ รอแป๊บหนึ่งค่ะ ระหว่างนี้คือรออย่างเดียวเลย นะคะ ให้เครือข่ายเขาเชื่อมต่อแล้วก็ทำงาน
The wireless connection is successful.
เรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้เราก็สามารถตั้งได้เลยค่ะ ว่าเราจะให้กล้องของเราใส่เป็นห้องอะไร สมมุติว่าเป็นห้องนั่งเล่นแล้วกันนะคะ เพื่อทำอะไรก็แล้วแต่เอาไว้ดูแลเด็กเนาะ ดูเด็กค่ะ แล้วก็กดต่อไปเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ ตัวนี้เขาจะมีสัญญาณบอกด้วยนะว่าเวลาที่แบบมีคนเดินผ่านหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะตั้งค่า เขาจะเตือนเลยอัตโนมัติว่าเฮ้ยกลางคืนมีคนเดินผ่านนะอะไรอย่างเงี้ยทีนี้เดี๋ยวเราจะลองดูกล้องนะคะ นี่เขาจะเทสตัวกล้องให้ นี่เห็นไหมชัดแจ๋วเลย นะคะเรียบร้อยแล้วค่ะ สัญญาณแรงนะตำแหน่งปัจจุบันเหมาะสำหรับการติดตั้งกล้องนะคะ เราก็ตั้งไว้แบบนี้ได้เลย ทีนี้เรากดยืนยันได้เลยค่ะ ทีนี้เราจะมาดูวิธีการใช้งานกล้องกัน นี่ค่ะ กดไปได้เลย กดเพิ่มได้เลยค่ะ กดขึ้นกดลงเห็นไหม สวยงาม กดซ้ายกดขวา บนล่างได้หมดเลยนะคะ แล้วก็เวลาที่เราจะพูดกับกล้องนะคะ เราก็แค่กดถ้าเราอยากได้ยินเสียงปลายทาง กดแบบนี้ค่ะ โอเค หรือไม่ก็ถ้าเราอยากสื่อสารกับกล้อง เราแค่กดตัวนี้ค่ะ แล้วก็เปิดการใช้งานนะคะ แล้วเราก็พูดได้เลย โอเค กดเพื่อพูดคุยแบบ ได้ยินเสียงไหมคะ โอเค ขอบคุณค่ะ ก็จะคร่าวๆประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ ถ้าเราเพิ่มกล้องอีก เราก็สามารถเพิ่มได้เลย นะคะ โอเค จบแล้วค่ะ จบการติดตั้งแค่นี้เลย